ค่ะแล้วก็สำหรับกรอบรูปนะคะ เราก็จะใช้โฟมที่เราใช้มัดทำ พวงหรีดอยู่แล้วนะคะ มัดตรงกลางนี้เลย ยึดตรงกลางด้วย ฟางนะคะทุกคน ก็พยายามใช้ของทุกอย่างที่เรามีอยู่นะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะ นี่เลยค่ะ ก็พอดีว่าโฟมเราไม่ได้ห่อเนาะ มันเป็นสีขาว เราก็พยายามใช้ ฟางสีขาวนะคะ มันจะได้แบบกลมกลืนกันเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะอันนี้เลยมาแขวนไว้ที่ ที่จับเลย โฟมที่จับแป๊บนึง ค่ะสำหรับ กรอบรูปนะคะ เราก็จะรองพื้นด้วยการนี่เลยใบก่อนเลยนะคะ จะได้ทำแนวว่าเราจะทำ กว้าง ขนาดไหนนะคะ เราก็จะใช้ใบแคก่อนเลย ตรงนี้มันจะเลื่อนได้นะคะ เออแล้วก็เลื่อนลงมาหักไม้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอามาบังตรงนี้ ที่ที่คนเดียว เพราะว่าเดี๋ยวบริเวณนี้ก็จะเป็นดอก จะเป็นรูป ตรงนี้ แล้วเราก็มาลงสี ดอกเลยค่ะ อันนี้เรามีดอกสีเหลืองเขียวด้วยนะคะก็เลยเอามาลง อืม แบบใหญ่เลยก็ได้นะคะ มันก็จะได้ดูสวย ถ้าเรามีแบบดอกเล็กๆ เราก็จะเอาดอกเล็กๆมาแซมด้วยก็ได้นะคะ หลายอันก็ปรับกันไปได้เรื่อยๆค่ะ ถ้าเป็นโทนสีเดียวกันมันก็จะเข้ากันอยู่แล้วนะคะ แบบที่เรามีอยู่ สำหรับกรอบรูปแล้วก็จะเป็นอะไรที่ต้องน่าสนใจนะคะ เพราะว่ามันจะอยู่ อยู่ ที่หน้างาน แล้วก็ทุกคนก็จะต้องไปไหว้ศพนะคะทุกคนก็จะต้อง จัดให้สวยงาม ก็ปรับปรับไปเนาะ ถ้าไม่มีหน้าวัวก็ใส่ อย่างอื่นก็ได้ ใส่ช่อแทนก็ได้นะคะ เข้าไปดูของเราในหลายๆคลิปก็ได้นะคะ เราก็จะดัดแปลงไปเรื่อยๆ ไอเดียไหนบรรเจิดเกิดขึ้นมาก็ทำไปเรื่อยๆประมาณนั้น โอเค ทีนี้ก็ ใส่ตรงนี้แล้วเราก็จะเอาสีเหลืองใส่ไปก่อน เหลืองชมพู เป็นช่อนะคะติด สั้นไปไหม ให้น้ำหนักสองข้างเท่ากันด้วยนะ ไม่มีคนแขนขาดเนาะเพื่อนๆก็ดูตอนเสร็จเรียบร้อยก็ได้นะคะ ใส่ตรงนี้ เหมือนกันก็ได้เนาะกับชิ้น ใส่ให้สวย <laughs> เริ่มเยอะเริ่มเยอะ อันนี้ก็ให้มี layer สองชั้นนะคะ จะได้สวยๆ อ่านี่เลย ส่วนถ้าเรามีดอกเล็กเราจะใส่ ให้มันดูสวยงามไปสักดอกสองดอกก็ได้นะ สีเขียวขาวเป็นสีที่แบบ ใส่กับอะไรก็สวยนะทุกคน โอ้ดอกนี้แทบจะไม่ได้โชว์แล้วนะ ตัดออก เราก็จะได้ปิดตรงพื้นโดยที่ไม่ต้องใส่ กระดาษเข้าไปนะคะ ให้ดอกมันปิดกันเอง อุ้ยจำสลับ อ่าแบบนี้ก็จะดูโอเคแล้วก็สวยงามนะคะ นี่เลย ตรงนี้เว้นช่องไว้นะ ตรงนี้จะเป็น <coughs> ใส่อะไรนะ ใส่ดอก โอเคค่ะ นี่ก็คือเรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวเราถ่ายเต็มๆให้ดูนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นกรอบรูปที่เสร็จเรียบร้อยของเรานะคะ สวยงามกันเลย